รู้ทั้งรู้ต้องใช้เวลาเพื่อลืมเธอเข้าใจ แต่ทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจทำไมความรักที่เธอนั้นลืมต้องเก็บมาคิดฟูมฟายอะไรอะไรยังย้อนเข้ามาทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหาย วันที่ฉันมีเธอไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไหร่ฉันลืมไม่ได้จริงๆ
ตอนนี้เราสามารถใช้แอป KineMaster ตัดต่อ MV ของเรา แล้วให้มีข้อความไฟวิ่งด้านล่างได้แล้วนะครับทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนอื่นที่จะไปสู่การตัดต่อนะครับ ผมต้องขอปรบมือให้คนที่ดูมาถึงตรงนี้นะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องผ่านการฟังการร้องเพลงของผมมาแล้วนะครับ คุณสุดยอดจริงๆ โอ้โห ทนฟังได้ยังไงนะ ขอบคุณมากๆเลยนะที่ทนฟังนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าในวิดีโอที่เราต้องการให้เป็นคาราโอเกะเนี่ยมันทำยังไงนะฮะ ขั้นแรกนะเราก็ต้องฟังเพลงของตัวเองนี่แหละนะครับ เปิดแล้วก็ฟังเพลงให้ชัดเจนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดเพลงแล้วก็ฟังเนื้อร้องแป๊บหนึ่งนะครับ
รู้ทั้งรู้ต้องใช้เวลา
รู้ทั้งรู้ต้องใช้เวลานะครับ ไป เราไปใส่ข้อความกัน เราต้องไปที่ layer นะ layer นะครับ ไปที่สติกเกอร์นะครับ แล้วเราก็ไปที่ ตรงไหนเอ่ย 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 ช่วงเวลาคาราโอเกะ อันนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเข้ามาในสติกเกอร์แล้วไม่เจอ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันอยู่ในนี้ ไปที่ร้านค้าเห็นไหม กดตรงนั้นเลยนะครับ แล้วไปที่ข้อความ หมวดข้อความนะครับ รอสักครู่ มือถือผมช้าจริงๆนะครับ รออีกสักหนึ่งครู่นะฮะ มือถือผมก็ช้าจริงๆ เฮ้ย <laughs> มาแล้วนะฮะ ในนี้เนี่ยจริงๆมีหลายอย่างเลยนะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะ เราสามารถเลือกได้นะครับ แต่ไอช่วงเวลาคาราโอเกะหรือว่าข้อความที่มันเป็นคาราโอเกะเนี่ย มันชื่อว่าช่วงเวลาคาราโอเกะนะฮะ ทำการดาวน์โหลดติดตั้งมันซะนะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดติดตั้งมันเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะมาโผล่ในสติกเกอร์ที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ ผมกดเข้าไป ผมจะเอาแบบไหนดีเนาะ ผมเอาแบบนี้ดีกว่านะ แบบนี้แบบนี้นะครับ นะลงมาข้างล่างหน่อยนะครับปึ๊บ นี่ นะครับ ผมลืมเนื้อร้อง <laughs> โอเค เดี๋ยวเรากดฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ
รู้ทั้งรู้ต้องใช้เวลา
รู้ทั้งรู้ต้องใช้เวลาไอตอนเนี้ยมันเขียนว่ามันร้องว่ารู้ทั้งรู้ต้องใช้เวลานะครับ นะเดี๋ยวเราไปที่การตั้งค่าเพื่อที่จะพิมพ์นะฮะ รู้ ทั้ง รู้ ต้อง ใช้เวลา หลังจากที่เราพิมพ์เรียบร้อยนะฮะขั้นต่อมาก็คือกดที่ตัว A เล็กนะครับเพื่อที่จะเลือกฟอนต์ ของผมขอเลือกฟอนต์เป็นพร้อมแล้วกันนะฮะ ขอเป็นพร้อมแบบอ้วนๆนี่หน่อยแล้วกันเอาแบบมีเดียมนะครับ กดติ๊กถูกนะครับแล้วก็กดตกลง รู้ทั้งรู้ต้องใช้เวลา เพื่อลืมเธอ
เพื่อลืมเธอเข้าใจ
เข้าใจ เข้าใจนะมันต้องยืดไปหน่อยนะ ตั้งค่าเหมือนเดิมเลยครับ เมื่อกี้รู้ใช้เวลา เพื่อลืมเธอเข้าใจนะครับ ลืม เธอ เข้าใจ โอเคปึ๊บมาดูซิว่ามันจะ ได้ตามจังหวะเพลงหรือเปล่านะครับไป
รู้ทั้งรู้ต้องใช้เวลาเพื่อลืมเธอเข้าใจ แต่ท
แบบนี้นั่นเองนะฮะ แล้วเพื่อนๆอยากจะเอาไปใส่เพลงอะไรก็ไปใส่ได้เลยนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆก็แค่นี่กด คัดลอกนะครับแล้วก็เอามาวางนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับผมหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาแบบลัดนะฮะลัดแบบลัดจริงๆเนี่ยเพื่อนๆก็แค่ลากตรงนี้นะฮะลากให้มันจบเพลงก่อน ดูเหมือนว่ามันจะจบเพลงแถวๆนี้นะฮะแถวๆนี้นะ วิธีการก็คือหลังจากที่เราได้เพลงเมื่อกี้ใช่ไหม ตรงนี้นะฮะ เราก็ทำการใส่เหมือนเมื่อกี้เลยใส่เหมือนเมื่อกี้นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะปึ๊บทำไมผมถึงลากให้มันยาวๆคือผมอยากจะให้มันต่อกันนะครับ
แต่ทำไมต้องจำ
แต่ทำไมต้องจำเหมือนเดิมเลยนะฮะไปที่การตั้งค่า ให้มันพิมพ์อัตโนมัติก็ได้นะ แต่ทำไมต้องจำ อาจจะเว้นวรรคหน่อยนะเผื่อคนแบบว่ามาอ่านแล้วแบบว่าจะได้อ่านง่ายนะครับ แต่ทำไมต้องจำ เมื่อเธอไม่คิดจริงใจใช่ปะเนี่ย <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ป่ะนะเนื้อร้องถูกหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองฟังหน่อยสิ
แต่ทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจ
สังเกตว่า สีของตัวหนังสือเนี่ยมันไม่ตามมาเพราะว่าเรายืดให้มันยาวจริงไหม วิธีการก็คือพอเราร้องจบปุ๊บนะครับคลิกที่ตัวสติกเกอร์แล้วก็ตัดแยกครับปุ๊บเพียงเท่านี้มันก็จะมาเร็วตามที่เราต้องการแล้ว
แต่ทำไมทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจทำไม
แค่นี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ทำจนจบช่วงที่ต้องการเลยนะฮะ หรือว่าจนจบเพลงที่เราต้องการ เพียงเท่านี้ก็ได้ MV ที่มีตัวหนังสือคาราโอเกะเรียบร้อยแล้วครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับสำหรับสติกเกอร์ตัวใหม่ของแอป KineMaster ทำแล้วเป็นยังไง อย่าลืมเอามาอวดกันนะครับ และถ้าวิดีโอหน้าอยากจะให้ทำคลิปอะไรนะครับ เป็นพิเศษ คอมเมนต์ทิ้งไว้ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับ และถ้าใครที่อยากจะเรียนตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือนะครับ สามารถทักแชทหาแอดมินได้เลยนะครับ ถามโปรโมชั่นได้เลยนะฮะ และหวังว่าจะเจอกันในคลิปหน้านะฮะ อย่าเพิ่งหายไปไหนนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
รู้ทั้งรู้ว่าใช่ <laughs> ไม่ย้อนมา โอ้เย รู้ต้องรู้ต้องใช้เวลาเพื่อลืมเธอ เข้าใจแต่ วันที่ฉันมีเธอ ไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไหร่ ฉันลืมไม่ได้จริงๆ